แต่ว่าจริงๆแล้ว
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นรายการสดห้าโมงเย็นยี่สิบหกนาทีนะครับวันนี้ขออนุญาตแทรกเรื่องโจรสลัดยกออกก่อนนะครับเดี๋ยวไปตัดต่อให้น่าสนใจเพิ่มเติมเพราะมีรายละเอียดมากมายหยิบเอาเรื่องร้อนนะครับกรณีของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นนะครับมีผู้เสียหายซึ่งรวมตัวกันเป็นเครือข่ายที่เอาเงินไปลงทุนหรือฝากเงินกับสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นรวมตัวกัน กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับความจริงก็คือคณะกรรมการบริหารสหกรณ์ชุดปัจจุบันชุดที่สามสิบซึ่งผ่านการเลือกตั้งเข้ามาบริหารสหกรณ์ชุดปัจจุบัน วันก่อนเกิดการประชุมแล้วก็เกิดลงไม้ลงมือกัน เกิดอะไรขึ้นอย่างไรทำไมฝ่ายเครือข่ายผู้เสียหายจึงดูเหมือนจะไม่ยอมรับต้องการจะให้เปลี่ยนผู้บริหารชุดนี้ทั้งหมด ขณะที่ผู้บริหารชุดปัจจุบันก็ยืนยันว่ากำลังเดินหน้าเพื่อผลประโยชน์โดยรวมของสมาชิกสหกรณ์ วันนี้จะคุยกันนะครับผมอยู่กับตัวแทนของผู้บริหารสหกรณ์ชุดปัจจุบันก่อนนะครับคุณประภัสสรพงษ์พันธ์พิสารนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กรรมการและเลขานุการของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นอีกท่านหนึ่งกำลังตามมานะครับคุณจริยาคงสุทธิรักษ์ ขณะที่ฝั่งผู้เสียหายประธานเครือข่าย คุณธรรมนูญวัตโชตินะครับสวัสดีครับ
อัตโช
นะฮะแล้วก็อัตโชตินะฮะแล้วก็ทันตแพทย์หญิงสารชาเชื้อสำราญนะครับสวัสดีครับคุณหมอฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ วันนั้น เกิดอะไรขึ้นยังไงเอาสั้นๆมันถึงขั้นลงไม้ลงมือกันได้ยังไงถามคุณประภัสสรก่อน
ค่ะคือเดนเองได้รับหนังสือเชิญจากทางกรมนะคะว่าทางกระทรวงค่ะนะคะ
กระทรวงเกษตรเป็นคนกลางให้
ใช่ค่ะกระทรวงเกษตรโดยท่านรองปลัดสมปองมีหนังสือเชิญไปที่เครดิตยูเนียนว่าให้ส่ง
อ่า ครับ
กรรมการหรือว่าตัวท่านประธานเผด็จ
อืม อืม
นะคะมากับผู้แทนสามคน
อืม
นะคะมารับทราบข้อร้องเรียนของสมาชิกซึ่งประสงค์ที่จะให้ทางคณะกรรมการเนี่ย เคลียร์ในเรื่องนี้
ครับ
นะคะเด่นได้ได้รับไปเนี่ยหัวข้อในการที่จะเคลียร์เนี่ยจะมีอยู่สามประเด็น
อืม
นะคะประเด็นแรกก็คือเรื่องของการเบิกเบี้ยเลี้ยง
อืม
ของคณะกรรมการซึ่งมองดูว่าฟุ่มเฟือย
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องของการจ่ายเงิน ให้กับผู้สูงอายุที่เรียกว่าสวสอง
อืม อืม
อันที่สามก็คือการปิดสำนักงานสาขา
อืม
นะคะมีสามประเด็นซึ่งทางนายทะเบียนเนี่ยส่งไปให้
อืม
แล้วก็ได้แจ้งว่าขอให้ทำเป็นหนังสือเข้ามา
อืม
นะคะเพื่อลดการข้อขัดแย้ง
ฮะ เออ
นะคะบังเอิญท่านประธานเผด็จเนี่ยไม่ว่าง
ครับ
ก็เลยมอบให้ดิฉันนะคะคุณไพโรจน์แล้วก็คุณจรัญญาเป็นผู้แทนไป
อืม สามคน
และกำหนดว่าให้มีผู้แทนเพียงสามคน
อืม
นะคะเมื่อเราไปถึงที่ที่กระทรวงเนี่ยนะคะ
อืม
เริ่มต้นก็คือได้มีการเปลี่ยนห้องประชุมจากห้องสองหนึ่งสี่มาเป็นห้องประชุมที่สปก
อืม อืม ครับ
ชั้นล่างนะคะให้ให้เจ้าหน้าที่ไปเชิญ
อืม
พอเราลงมาถึงเนี่ยเราก็พบว่าเจ้าหน้าที่ของกรมเนี่ยก็อยู่ในในในห้องทั้งรองอธิบดีอธิบดีทั้งสองกรมแล้วก็ทานประธาน
อืมกรม่ตรวจบัญชีสหกรณ์และก็กรมส่งเสริมสหกรณ์แต่มีรองปลัดเกษตรเป็นคนกลางให้
ค่ะค่ะ ค่ะเป็นประธานแล้วก็มีแขกจาก ดี เอส ไอ กับปปงนะคะอีกสองท่าน
อืม อืม
แล้วก็มีผู้แทนทางฝั่งทางฝั่งผู้ร้อง
อืม
ซึ่งเด็กก็เจอท่านธรรมนูญกับคุณหมอสรชาก่อน
อืมอืม
นะคะแต่พอเริ่มประชุมจริงๆเนี่ยก็มีคุณ อ้างอ้างตัวนะคะเด็กก็เพิ่งเจอวันนั้นนะคะว่าชื่อคุณ
อืม
อัจฉริยะนะคะได้เข้ามากับกับจำนวนของบุคคลกลุ่มหนึ่งนะคะ
อ่า อืม
นับดูก็ประมาณสักสิบกว่าคนแต่บางคนก็เป็นสมาชิกเพราะว่าเรารู้จัก
อืม
นะคะเปิดประชุมเมื่อเมื่อประธานเปิดประชุมเนี่ยก็มอบเวทีเนี่ยให้กับทาง ดี เอส ไอ กับทางปปงพูดก่อน
อืม
เพื่อที่จะรายงานคดีเน้นจำได้ว่าก็มีการตัดบทขึ้นมาว่าไม่ประสงค์จะฟัง
อืม
นะคะก็เริ่มมีเรื่องกระทบกระทั่งกันนะคะจากการที่ฟังแล้วก็ไม่ฟังอย่างนี้นะคะ
อืม จากนั้นก็
ก็ยังค่ะก็ก็ก็ยังก็ยังประชุมกันไปได้สักแป๊บหนึ่งอะค่ะ
อืม
นะคะก็ทางท่านประธานก็พยายามในการที่จะควบคุม
อืม
นะคะแต่ปรากฏว่าทางคุณคุณถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเดนคิดว่าเสียงเนี่ยน่าจะเป็นเสียงของคุณอัจฉริยะ
อืม
ที่ตะโกนมาว่าไม่อยากฟังอะไรทั้งสิ้นอ่ะวันนี้จะมาฟังคำตอบว่ากรรมการชุดนี้จะลาออกหรือไม่ลาออก
อืม
ส่วนทางคุณหมอสรชาก็จับความได้ว่าอยากให้มีกรรมการกลาง
อืม
นะคะส่วนทางคุณธรรมนูญเนี่ยไม่มั่นใจรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นลงไม้ลงมือกันตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ยังค่ะยังค่ะนะคะก็พอตะโกนนะคะก็ทางท่านประธาน
อ่า รองปลัด
ทางท่านท่านประธานก็ถามเรียนในเรื่องของข้อกฎหมาย
อืม
แล้วก็ถามในทะเบียนก็คือคุณบุญเสริมในทะเบียนพื้นที่สองที่คุมสหกรณ์เนี่ยค่ะถึงเรื่องข้อกฎหมายว่าที่ว่ามาเนี่ยทำได้ไหม
อืม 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 ครับ
เรียนอธิบายในข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติว่าด้วยการล้มละลายซึ่งขณะนี้เราเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู
อืม ครับ
ซึ่งศาลจะตัดสินในวันที่ยี่สิบนะคะว่าทำได้หรือไม่ได้ประการใด
อืม อืม
ส่วนทางคุณบุญเสริมเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งกับการวิสามัญการเปิดวิสามัญว่าตามพระราชบัญญัติสหกรณ์แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรการปลดกรรมการเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขหรือว่ามีวิธีการอย่างไร
อืม
นะคะเมื่ออธิบายจบก็ท่านประธานก็ทำสรุปว่าในขณะนี้ข้อกฎหมายมันเป็นอย่างนี้
อืม
เน้นจำได้ว่าคุณ อัจฉริยะเนี่ยตะโกนว่าไม่ต้องมาพูดเรื่องอะไรทั้งสิ้นวันนี้ไม่ตัดสินใช่ไหมถ้าไม่ตัดสินเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวได้เจอว่ามีอะไรบ้าง
อืม
ว่าแล้วก็เอาออกไปเลยรวมทั้งสมาชิกที่อยู่ในห้องนะจำนวนหนึ่ง
อืม
นะคะแล้วก็ไปเป่านกหวีดเปิดประตูเข้ามากรูกันเข้ามา
คือเดินออกไปก่อน
ออกไปก่อนแล้วก็ตะโกนค่ะตะโกนบอกว่าเดี๋ยวจะเจอ นะเดี๋ยวจะเจอนะคะตะโกนออกไปแล้วก็เรียกนะคะเรียนเรียนมั่นใจว่าภาพของช่องสามเนี่ยจับมาชัดมาก
อ่า
นะคะ
ตัวคุณประภัสสรก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะถือกระเป๋านะฮะ
ใช่ค่ะนะใช่ค่ะนะคะก็ปรากฏว่าพอพอออกไปเนี่ยนะคะเข้ามาเนี่ยผู้แทน ดี เอส ไอ กับปปงซึ่งนั่งอยู่ข้างเดนเนี่ยก็ขออนุญาตออกจากห้องประชุมเดนเองก็ขออนุญาตท่านประธานว่าถ้าเป็นเช่นนี้เราคงจะร่วมประชุมด้วยไม่ได้ พอผู้แทนสองคนนั้นออกไปเนี่ยเดนลุกตามพร้อมกับคุณไพโรจน์และคุณจรัญญานะคะเดนจำได้ว่านะคะภาพที่เห็นเนี่ยค่ะก็มีคนเนี่ยผลัก
นี่ไปดึงคุณไพโรจน์ออกมานะฮะ
ผลักเดนก่อนค่ะ รีวิวกลับไปก่อนก็ได้ค่ะจะเห็นว่าผลักเดนนะคะดีว่ามันมีโต๊ะติดอยู่เดนก็เลยไม่ล้มคว่ำลงไปคุณไพโรจน์ซึ่งเดินตามหลังเนี่ยก็เข้ามากันพอเข้ามากันเนี่ยการตะลุมบอลก็เลยเกิดขึ้น
อ่า อ่า อ่ะนั่นแหละฮะ
นะคะเนี่ยค่ะ
คุณหมอ
ค่ะก็
วันนั้นเข้ามานั่งอยู่ในรอบแรกแล้วเหมือน walk out ออกไป
คือค่ะ ค่ะก็คือก็
ทางนี้พยายามอธิบายว่ากำลังประชุมบอกขั้นตอนกฎหมายว่าประชุมวิสามัญใหม่ทำไม่ได้เพราะอะไรยังไงเหตุจะปลดทำไม่ได้เพราะอะไรยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไล่ข้อกฎหมายทางคุณหมอกับคณะเดิน walk out แล้วกลับเข้ามาใหม่พร้อมกับนกหวีดแล้วจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์
คือคือก็ก็ขออนุญาตพูดแบบเป็นกลางอะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทางคุณอัจฉริยะเนี่ยนะคะเขาเป็นประธานชมรมเนี่ยซึ่งซึ่งเขาไม่ได้เป็นชมรมเถื่อนหรอกค่ะเขาก็แค่เป็นกลุ่มคนที่หวังดีอยากจะช่วย
อืม รู้สึกจะเป็นชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ใช่ใช่ค่ะเขาอยากจะช่วยผู้เสียหายเหล่านี้เท่านั้นเองอะนะคะ
อืม อืม
แต่ทีนี้เรียกว่าข้อมูลเขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนเราก็เราก็ไม่ได้ว่ากันนะคะแต่ว่าวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเท่าเท่าที่ดิฉันเห็นนั่นนะคะก็คือเมื่อเราออกกันไปแล้วเนี่ยเมื่อคุณอัจฉริยะเข้ามาใหม่เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยคุณประภัสสรไม่ไม่ได้ออกจากห้องอะนะคะก็อาจจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
อืม อืม อืม
ทีนี้พอคุณประภัสสรออกจากห้องเนี่ยตามตามความคิดดิฉันนะคะเพราะว่าดิฉันอยู่ข้างนอกอะนะคะก็เข้าใจว่าเขาก็คงไม่อยากให้ไปปะทะกับมวลชนข้างนอกซึ่งจริงๆมวลชนข้างนอกเนี่ยนะคะก็เป็นสมาชิกทั้งหมดนะคะเป็นสมาชิกทั้งหมด
อืม สมาชิกสหกรณ์
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะทีนี้เราก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำอะไรอะค่ะแค่ว่าอาจจะมาให้กำลังใจว่าจะเป็นยังไงแต่ทีนี้ว่าตามตามความคิดก็คิดว่าเขาก็คงไม่อยากจะให้ออกไปปะทะข้างนอกอะนะคะก็เลยกันไม่ให้ไม่ให้ออกไปจะเป็นรูปผลักหรือเปล่าดิฉันก็ก็ไม่ไม่ไม่แน่นะคะ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย หมายถึงปากคุณประภัสสรเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะทีนี้ทีนี้ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเท่าเท่าที่ดูก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไพโรจน์เขาแค่กันเฉยๆมันก็คงจะไม่มีเรื่องอะนะคะแต่บังเอิญไปต่อยเขาอะค่ะทีนี้พอไปต่อยเขาปั๊บเนี่ยนะคะมันก็อาจจะเป็นสัญชาตญาณนะคะ
อืม อ่ะ
มันก็เลยชุลมุนกันแล้วก็สมาชิกก็เห็นว่าเหมือนกับว่ามีคนตัวใหญ่ๆเช่นเช่นคุณพลาเพชรกับคุณไพโรจน์เนี่ยซึ่งตัวใหญ่กับคุณอัจฉริยะเขาก็เลยเขาก็เลยเกิดการต่อสู้สมาชิกก็เลยแบบเหมือนก็แบบว่าป้องกันคุณอัจฉริยะ
อ่ะ คุณหมอกำลังบอกว่าฝ่ายกรรมการท่านนี้เนี่ยชกก่อนทำให้คุณอัจฉริยะ
คือคือ คือเท่าที่ดูจากภาพอะนะคะคือคือคือเราก็ไม่ไม่เข้าใครออกใครแต่เหมือนกับว่า
อ่ะ
สภาพที่เห็นเนี่ยนะคะคุณอัจฉริยะอาจจะผลักคุณประภัสสรเพราะไม่อยากให้ออกไปข้างนอกอะนะคะเพราะมวลชนอยู่ข้างนอกแต่ว่าทางคุณคุณไพโรจน์เนี่ยถ้าจริงๆเขากันเฉยๆนะก็คงไม่มีเรื่องแต่พอไปเริ่มต่อยปั๊บทีนี้มันก็ยาวแล้วค่ะ
อืม อืม อ่ะ อ่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่ง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทางผู้บริหารปัจจุบันไปร้องกระทรวงเกษตรให้ดำเนินการอยู่เนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ถูกไหมฮะอันนี้เดี๋ยวยกเอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาถึงประเด็น คุณธรรมนูญ บอกเลยว่ากรรมการชุดนี้ชุดคุณประเดชแล้วก็มีคุณประภัสสรเป็นเลขานุการให้ออกไปทั้งคณะเพราะไม่ไว้วางใจ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เอาชัดๆเลยจะได้ตอบกันตรงนี้
ค่ะ
อ่ะประเด็นที่หนึ่งเอาชัดๆเลย
ครับคือทางเราได้มีหนังสือไปถึง กรม
อืม
ส่งเสริมสหกรณ์นะฮะผู้มีหน้าที่ในการ
ครับ
รับผิดชอบในฐานะนายทะเบียนเป็นผู้ดูแลนะครับซึ่งสามารถจะมีอำนาจปลดได้นะครับ
อืม อืม ครับ
ทีนี้ทางสมาชิกชมรมจำนวนมาก
อืม
ก็เห็นว่า ถ้าหากว่า ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปนะครับก็คิดว่าคงจะมีปัญหาเรื้อรัง
คือ
ก็คือหนึ่ง เรื่องการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงเกินฝ่าเหตุเกินฝ่าเหตุ
อ่า เบิกเบี้ยนั้นเกินกว่าเหตุ
เกินฝ่าเหตุก็คือ
ยังไงยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นเดือนกันยาเนี่ยเบิกทั้งเดือนเลยสิบห้าคนเบิกทั้งเดือนคนเอ่อ
อืม
เหมือนกับว่าประชุมทุกวันเบี้ยนี่คือเบี้ยประชุมนะฮะปกติสหกรณ์เขาเบิกกันเดือนละครั้งนะฮะ
อืม ฮะ อืม
นี่เบิกทั้งวันเราก็เห็นใจว่าเอ่ออาจจะมีงานมากแต่ก็ไม่ถึงกับทั้งเดือน
ทั้งเดือนเท่าไหร่กันยายน
นะฮะ ทั้งเดือนกันยายนทั้งเดือนก็คือ ทำงานยี่สิบสองวัน
เออ
ประมาณนั้นนะฮะก็ก็คนเป็นเงินประมาณเกือบสองแสนบาทหรือหรือสองแสนเศษๆเนี่ยฮะ
เป็นเงินประมาณเท่าไหร่ สองแสนเศษนะฮะกรรมการสิบห้าคน
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเดือนเดียว
ใช่ครับ
เบิกสองแสนเศษ
ครับ
โดยอ้างว่าทำงานยี่สิบสองวัน
ถูกต้องครับ
ซึ่งเราบอกเอ๊ะมันมันจริงหรือเปล่าทำไมเบิกขนาดนี้
ครับ ครับครับ
อ่ะอันนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะมีอีกไหมฮะ
ฮะ มีครับ
อ่า
ข้อที่สองเนื่องจากว่า สมาชิกผู้สูงวัยนะครับ
อืม
จำนวนหกร้อยหกสิบสี่คนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้รับการ เนื่องจากว่าในทะเบียนบอกว่า ไม่ควรจ่ายนะครับสมาชิกผู้สูงวัยเนี่ยไม่ควรจ่ายเพราะว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างความคุ้มครองหรือ
อืม
auto stay เนี่ยนะครับ
ครับ
มันจริงๆแล้วมันจ่ายไม่ได้เพราะว่า มันจะมีปัญหาว่า
อืม
ถ้าจ่ายแล้ว มันจะไม่มีความเป็นธรรมนะฮะเพราะศาลจะสั่งเนี่ยต้องมีความเป็นธรรม
อืม ครับ
ทางคณะกรรมการก็เสนอเรื่องนี้ ไปที่ศาลนะฮะไปที่ศาลล้มละลายกลางขอจ่ายเงินศาลก็ยกคำคำขอแต่คณะกรรมการ
อืม ฮะ อ่า
จ่ายเมื่อจ่ายไปก็ ผู้ที่ไม่ได้เงินก็เกิดปัญหา
อ่า
เอาแค่สองเรื่องหลักๆเนี่ยนะครับ
อ่ะอันนี้เลยนะฮะ
ฮะฮะสองเรื่องหลักๆเนี่ยครับ
ค่ะ
อ่ะพอเห็นภาพ ถ้าผิดแล้วแก้เลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ประชุมกันอะไรกันทุกวันแล้วก็สองแสนกว่าเดือนเดียวสิบห้าคนคนหนึ่งก็เฉพาะเบี้ยเลี้ยงนะ
ค่ะ
ครับ
คนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาท
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะประเด็นตอบนะคะในเรื่องของเบี้ยเลี้ยงของคณะกรรมการเนี่ยตามข้อบังคับของสหกรณ์เนี่ยกำหนดให้กรรมการเนี่ยสามารถที่จะเบิกเบี้ยเลี้ยงได้จากตับอัตราที่แก้ไขใหม่เนี่ยก็คือเก้าร้อย
อืม อืม
นะคะค่าพาหนะหกร้อยบาทก็คือหนึ่งพันห้า
อืม เอาวันหนึ่งพันห้า
โดยกำหนดในการที่จะมีประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง
อืม
แต่ตั้งแต่ที่เราเข้ามาทำงานเนี่ยนะคะตั้งแต่ที่เราเข้ามาทำงานเนี่ยไม่เคยมีการประชุมน้อยกว่าหนึ่งครั้ง
อืม
มากเป็นสิบสาเหตุก็เพราะว่าหนึ่งเรามีคดี
อืม
สองเรามีเรื่องที่จะต้องขึ้นฟื้นฟู
อืม
อันที่สามก็คือมีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาของสหกรณ์ในขณะที่อยู่ในภาวะ default แบบนี้
อืม
นะคะในเดือนกันยายนซึ่งทางคุณธรรมนูญอ้างเนี่ยเป็นเดือนซึ่งเราพิจารณาในเรื่องของการผ่อนผันเกณฑ์ให้กับสมาชิกที่จะมีการเบิกถอน
อืม อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มีผู้ยื่นคำร้องขอเข้ามาเนี่ยเกือบ สามพัน
อืม
คณะกรรมการเนี่ยพิจารณาในคำร้องขอเนี่ยนะคะว่าใครบ้างที่สมควรจะได้รับการเยียวยา
เออ
จากเงินที่เรามีอยู่จำกัด
ฮะอืม
นะคะจึงทำให้การประชุมในเดือนกันยายนเนี่ยมีมากมีมากผิดปกติ
อืม
มากกว่าเดือนอื่นๆ
อืม
คุณธรรมนูญยังไม่ได้ถามเลยว่าตัวเด่นเองทำงานทั้งวันทั้งคืนให้กับสหกรณ์เด่นเบิกเบี้ยเลี้ยงกี่บาท
อืม
นะคะ
ฮะ
อันนี้คือภาพรวมนี่คือตัวแรกนะคะขณะเดียวกันเมื่อเราขึ้น
เออ
เข้าเข้าเข้าสู่กระบวนการในการยื่นเรื่องขอฟื้นฟูกิจการ
อืม
นะคะสิ่งที่เราจะต้องทำคือการปรับลดเรื่องของค่าใช้จ่าย back office
อืม
ลง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เบี้ยเลี้ยงของคณะกรรมการเนี่ยถูกปรับลดลงจาก เก้าร้อยในเหลือ ห้าร้อย บวกด้วยค่าพาหนะเดินทางอีก
อืม
หกร้อย บาท
อืม
เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท และถูกแคปอีกว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยห้ามเกิน หนึ่งหมื่น ต่อคนไม่ว่าคุณจะทำงานเท่าใด
อืม อืม
นี่คือข้อแรก
อันนี้คือแก้อะไรหลังจากนั้น
ถูกต้อง เน้นเน้นแก้ก่อนที่จะมีการร้องเรียนอีก
อ่าแก้แล้วนะฮะก็ลดลงจากพันห้าเหลือพันพันหนึ่ง
นะคะ พันหนึ่งแล้วก็ถูกแคปอีกว่าหนึ่งเดือนเนี่ยไม่เกิน
อ่า ไม่เกิน
หนึ่งหมื่น
ไม่เกินหนึ่งหมื่นต่อคน
ค่ะหนึ่งต่อคน
อ่า
นะคะทีนี้เรื่องที่สองเรื่องของสวซึ่งทาง
เอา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 เรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
เขาบอกเขาทำแล้วตอนนั้นมันโอ้โหสหกรณ์มีปัญหาขนาดนี้ฟังอย่างนี้นะฮะ
หลังฮะ
ค่ะ
ฮะ
ต้องประชุมกันทุกวันจะต้องมีการเอาเบอร์ผู้สูงอ่าคนที่จะขอเบิกห้าเปอร์เซ็นต์จะให้หรือไม่ให้เขาประชุมกันทุกวัน
เขาร้องเรียนมานานตั้งแต่กรรมการชุดเก่าแล้วครับเรื่องเป็น ปึ้งใหญ่มากผมก็ร้องเรียนไปแต่ก็บอกว่าให้เอามาทบทวนซะก็ไม่ทำฮะ
เออ ฮะ อืม
ทีนี้พอพอมีปัญหาเนี่ยฮะเบิกเบิกสามคนละสามหมื่นเนี่ย
เออ
ก็มีนะฮะสองหมื่นฝ่าสามหมื่นก็มี
อืม อืม
ก็มาแก้ให้เหลือหนึ่งหมื่น
อ่าไม่เกินหนึ่งหมื่นต่อคน
ฮะ
ลดด้วยค่าอ่าค่าเบี้ยประชุมเก้าร้อยหรือห้าร้อย ค่าพาหนะก็เหมือนเดิมเป็นพันหนึ่งจากพันห้าหรือพันหนึ่ง
เอ่อ อันนั้นมันหลักการอยู่แล้วครับเพิ่งมาแก้ไขนี่แก้ไขนี่หลังจากที่โดนสมาชิกตำหนินะฮะ
หลังจากโดนตำหนิ
ตำหนิแล้วมีลายลักษณ์อักษรไม่ใช่ตำหนิเลื่อนลอยนะฮะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเขาแก้อย่างนี้แล้วยังพอยังไม่พอใจ
ไม่ฮะอันนี้แก้แล้วเขาบอกว่าหลังจากมีฟื้นฟูแล้วถึงจะปฏิบัติ
อืม
ไม่ค่ะไม่เราปฏิบัติอยู่แล้ว
อ้าวหลังฟื้นฟูหลังเข้าแผนฟื้นฟูถึงบังคับใช้เหรออ้าว
ไม่ค่ะไม่เราทำอยู่แล้วค่ะทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
กรรมการมีเงินเดือนไหมฮะ
ไม่มีค่ะกรรมการไม่มีเงินเดือน
มีแต่เบี้ยประชุม
ใช่ค่ะ
ก็คือต่อไปนี้คนจะไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ค่ะ
เริ่มบังคับใช้แล้ว
ตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่เดือนตุลาแล้วค่ะ
หมอติดใจไหมประเด็นนี้
คือคือจริงๆตัวเองเป็นกรรมการอยู่นะฮะเป็นคน
อ้าวหมอเป็นนี่
ฮะเป็นคนเป็นกรรมการอดีตกรรมการนะเป็นคนเอาเรื่องนี้ขึ้นมาไงฮะเพราะว่าเพราะว่าเห็นว่ามันมันก็ไม่แฟร์กับสมาชิก
เออ เออ
ก็เลยจัดการให้เรื่องนี้ขึ้นมาหาเป็นคนเป็นคนจัดให้เรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ในในประเด็นเขาก็เลยมีการจัดอะฮะซึ่งตอนหลังเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่ในกรรมการนี้แล้วนะคะเพราะว่า
อืม
เออพูดแบบกลางๆอะนะคะคือเราไม่ได้ไม่ไม่ทราบหรอกค่ะว่ามันมีอะไรยังไงอะนะคะแต่ว่าเราก็เห็นว่ามันไม่ยุติธรรมกับสมาชิก เพราะว่าในเมื่อกรรมการได้รับเงินจำนวนมากๆแล้วก็สมาชิกเนี่ยเบิกไม่ได้
อืม อืม อืม
มันก็เป็นประเด็นที่ว่าเราเราเราก็เลยเข้ามาอยู่ในข้างที่สมาชิกอะช่วยกันดูตรงนี้
คือมันมีประเด็นว่าแหมสมาชิกเบิกเงินไม่ได้
อือฮึค่ะ
แต่ว่ากรรมการสามารถเบิกเบี้ยประชุมได้ก็เลยติดอยู่ในใจนะฮะอ่ะตรงนี้ค้างเอาไว้ก่อนมาถึงประเด็นที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ผู้สูงอายุใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งก็ควรจะมีการอะไรหกร้อยหกสิบสี่คน คืออะไรนะฮะ คณะทะเบียนบอกว่าไม่ควรจ่าย
ไม่ควรจ่ายเพราะหุ้นมันเป็นศูนย์แล้ว
กรรมการเสนอไปที่ศาลศาลก็ยกคำร้องแล้วแต่ยังจ่าย
ใช่ครับ ครับ
นะฮะอ่า
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นายทะเบียนก็บอกไม่ให้จ่าย
ครับ
ค่ะ
ศาลก็บอกยกคำร้องแต่ยังจ่ายเพราะฉะนั้นเขาไม่ไว้ใจ
ค่ะ อ่ะค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะอยากจะขอเรียนว่าเป็นเรื่องความเข้าใจผิดจริงๆแล้วสวสองเนี่ยเป็นสวัสดิการที่มีมาตั้งตั้งนานแล้วนะคะ
อืม
ยูเนียนเนี่ยจะต่างกับออมทรัพย์ก็คือเรื่องของการการกู้เนี่ยจะไม่มีการคืนกลับเป็นปันผลเพราะฉะนั้นยูเนียนเนี่ยก็จะจัดสวัสดิการให้ในสวสองเนี่ยเป็นการจัดให้กับผู้สูงอายุ
อืม อืม อืม
คนที่จะเบิกเงินสวสองได้ต้องอายุหกสิบเก้าปีขึ้นไป
อืม
ที่มาของเงินสวสองเนี่ยจะมีที่มาสามขา
อืม
ขาแรกก็คือสมาชิกเนี่ยส่งเข้าไปเดือนละหกสิบบาท
อืม
ขาที่สองก็คือจากทุนสวัสดิการซึ่งทุนสวัสดิการเนี่ยจะจัดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรในแต่ละปีที่จะนำไปเข้าตัวที่สามก็คือการคำนวณจากค่าหุ้นซึ่งตัวเองมี
อืม อืม อืม
มีเท่าใดหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืม
นะคะในลักษณะตัวนี้ถ้ามองแบบที่คุณธรรมนูญว่ามันเหมือนกับว่าสมาชิกเนี่ยกลุ่มนี้สามารถเบิกเงินหุ้นไปใช้ก่อนได้
อืม
แต่ที่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยหุ้นตัวนี้เมื่อเบิกไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นติดค้างวันใดก็ตามที่ลาออกจากสหกรณ์และมีสิทธิ์ได้รับค่าหุ้นคืนเงินซึ่งรับไปก่อนล่วงหน้าตัวนี้มันจะถูกหักออกนะคะทีนี้ก็จะมาถึงประเด็นที่สองว่าเมื่อเข้าสู่ภาวะวิกฤต
อ่า
ในขณะที่เกิดภาวะวิกฤตเรื่องสวสองเนี่ยถูกทบทวนตั้งแต่ชุดชั่วคราว
อืม
นะคะก็คือตอนที่ปลดคุณสุภชัยออกไปคณะกรรมการชุดชั่วคราวเนี่ยได้มีการทบทวนเรางดรับสมาชิก
อืม
งดรับสมาชิกสวสองที่งดรับก็เพราะว่าเงินทุนสวัสดิการที่จัดสรรเข้าไปไม่มีเนื่องจากสหกรณ์ไม่มีกำไร
อืม อืม อืม
ก็ทำให้กองทุนเนี่ยเล็กลง
อ่า
อันที่สองก็คือแคปจำนวนที่จะเบิกจ่ายได้ในแต่ละเดือน
อืม
คงเหลือไม่เกิน สามพัน บาทจากแต่เดิมเนี่ยเงินจำนวนเท่านี้ที่เอามารวมเนี่ยสามารถเบิกจ่ายได้
อ่า ฮะ
ตามจำนวนที่คำนวณ
อืม
ก็เหลือแค่ สามพัน บาทพอชุดที่สามสิบคือชุดดิฉันเนี่ยเข้ามาบริหาร
อืม อ่า ฮะ
ดิฉันก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือหนึ่งไม่มีการรับสมาชิกใหม่
อืม
อันที่สองเนี่ยก็ทอนลงนะคะจาก สามพัน ก็เหลือแค่ สองพัน
อืม
และบังคับให้ส่งเป็นค่าหุ้นกลับไปอีกห้าร้อยบาท
อืม
ในเรื่องของการที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลแรงงานศาลศาลศาลคุ้มครองเนี่ยศาลยกคำร้องแต่มีเงื่อนไขเขียนไว้ว่าการใดก็ตามที่ถือเป็นการปฏิบัติการปกติของสหกรณ์เป็นอำนาจของคณะกรรมการที่ยังสามารถดำเนินการได้
อืม
ศาลท่านได้ชี้แจงเรื่องนี้ให้คุณธรรมนูญฟังในศาล เมื่อวันที่เราไต่สวนคำร้องขอฟื้นฟูกิจการแล้วเนี่ยมั่นใจว่าคุณธรรมนูญก็ได้ยินคำตอบ แล้วท่านก็อธิบายให้กับสมาชิกทุกคนที่ไปร้องค้านที่ศาล
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เด่นถึงคิดว่าไม่น่าที่จะมาเป็นประเด็นที่จะทำให้คณะกรรมการชุดนี้ตอบข้อซักถามที่สมาชิกเนี่ยตอบไม่ได้เด่นทำคำตอบเนี่ยไปให้กันในทะเบียนครบเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
อ่ะคุณธรรมนูญฮะก็บอกว่าศาลก็ชี้แจงว่าในที่สุดมันก็เป็นอำนาจถ้าเป็นปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะฟังดู
และขณะเดียวกันนะคะ
วันนั้นก็อยู่
ครับ
อ่ะฟังก่อน
สุดท้าย
อยู่ครับ
ฟังก่อนทางนี้
ค่ะ
ฮะอันนี้เรื่องสวสองนี่นะครับผมยืนยันได้เลยว่า ไม่สมควรจ่ายนะครับเพราะถ้าศาลยกคำร้องแล้วการใดก็ตามที่ศาลยกคำร้องแล้วจะเขียนมาแบบใดก็ตามนะครับ
อืม
กรรมการย่อมใช้ดุลพินิจรู้ว่าไม่ควรจ่ายเพราะศาลเห็นว่า มันไม่เป็นธรรมกับเจ้าหนี้อื่น
อืม
ไม่งั้นศาลคงไม่ยกคำร้องก็สั่งให้จ่ายก็เราขอจ่ายนะพร้อมทั้งรายชื่อก็คงจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วประเด็นที่ทำไมถึงต้องจ่าย
อืม
นะครับประเด็นที่ทำไมถึงต้องจ่ายเนี่ยชัดเจนว่าเพราะว่า กรรมการบางคนนะครับและภรรยากรรมการบางคนเนี่ยเป็นสวสองแล้วก็ได้รับเงินด้วยเป็นการหมกเม็ดแล้วก็ยังแถมตัดเอาเงินไปเป็นค่าหุ้นเพื่อหลอกศาลล้มละลายกลางว่า
อืม
ยังมีคนส่งหุ้นอยู่จำนวนมากเพราะตัดไปตั้งห้าร้อยนะคนหนึ่ง
อืมอ่า
อันนี้คือ
กำลังกล่าวหาว่ามีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง
ทับซ้อนครับทับซ้อน
ก็เลยทำอย่างนี้
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะไม่จบอีกแล้ว เดี๋ยวขอพักกันตรงนี้ก็แล้วกันอ่าตรงนี้นิดนึง
ค่ะค่ะ
คือจริงๆมันอยู่คือคือตอนนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในที่ประชุมด้วยนะฮะคือก็เข้าใจว่าตอนประชุมครั้งหนึ่งเราก็ยกยกเลิกแล้วค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าพออีกครั้งหนึ่งก็กลับเอาเข้ามาใหม่นะคะแล้วก็เราก็มีการจ่ายไปอะฮะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องจริงที่มีกรรมการอยู่ในนั้นที่ได้รับสวสองอะค่ะ
อืม คือมีกรรมการบางคนได้
ใช่ค่ะ
มีภรรยากรรมการบางคนได้ก็เลยพยายามจะจ่ายให้ได้เดี๋ยวต้องมีคำตอบนะฮะแต่น่า
ค่ะคือ
ค่ะ
เสียดายเวลาหมดตรงนี้แขกรับเชิญมาเพิ่มอีกท่านคุณจรัญญาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมนั่งคุยต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากรู้ข้อมูล
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ทางนี้ยืนยันว่าออกไปทั้งคณะ
ครับ
แล้วให้หาคนกลางเข้ามาทำงานทางนี้ยืนยันว่าทำหน้าที่อย่างโปร่งใสและจะอยู่ต่อจนเข้าแผนฟื้นฟู
ค่ะ ค่ะ
ทางนี้บอกว่าถ้าเข้าแผนฟื้นฟู ไม่เชื่อใจแล้วล่ะว่าผู้เสียหายจะได้ประโยชน์จริงๆจะเอื้อประโยชน์ให้ใครหรือเปล่าทางนี้ก็เชื่อมั่นกับการเอาสหกรณ์เข้าแผนฟื้นฟู
ค่ะ
ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณตรงนี้ก่อนนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และลาไปตรงนี้นะครับกับเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ
ให้เขาช่วยเหลือทีตอนนี้อยู่อย่างลำบาก
ที่บอกว่านรก
นรกเนี่ย
นรกบนดินเนี่ย
มัน ครับ โจรต่อโจรมันยิงกันนะไอ้โจรอีกกลุ่มหนึ่งมันก็ยิงมันจะมาเอาตัวประกัน ยิ่งกว่าในหนังอีกครับ
ลูกปืนดาดดาดกับลมเนี่ยดังฟิวฟิวถ้าเราลุกขึ้นมาจะโดนลูกปืนนั้น
ในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยแต่ไม่จ่ายตังค่าไล่
ผมยิง
ยิงต้นนั้นไปอยู่ในหุบหุบไม่ได้ ป่าน้ำ
ถ้าไม่ได้กลับจะทำยังไงเคยคิดไหม
มันไม่ได้กลัวแล้วล่ะความตายคืออยู่อย่างนั้นก็เหมือนกับตายทั้งเป็นแล้ว
ผมมีมีความหวังกับพ่อครอบครัว เพราะเขาต้องคอยเราอยู่เราจะเป็นอะไรไม่ได้ สู้ครับ
สู้เพื่อมีชีวิตอยู่
ครับ